วินาทีที่เธอเผชิญหน้ากับแก๊งเชื่อมจิตอะค่ะเธอเล่าฉันฟังหน่อยสิเธอไม่ค่อยได้เจอเขาแบบจังๆเที่ยวนี้เจอทั้งบ้าน
ค่ะ โอ้ครั้งแรก
เล่าสิอยากรู้เล่าเลย
ที่เจอ
รักไหมรักไหม
เห็นแล้วเธอไปรับลัทธิเข้ามาเธอถูกเขาแตะหน้าผากเรียบร้อยหรือเปล่า
รักไม่ลง อาจารย์หนูพูดตรงๆนะเมื่อวานเข้าไปในห้องเนี่ยอันนี้หนูพูดแบบไม่ได้เกี่ยวกับคดีเนาะแต่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกกับหนูเนี่ยแม้กระทั่งเด็กหรือว่า
ค่ะ
แม่หรือว่าพ่อเนี่ยคือเด็กเนี่ยเดินมาแล้วก็ยักคิ้วหลิ่วตาแบบกวนๆใส่หนูเลยนะ
เอาเหรอเขาเอ็นดูเธอละสิ
ใช่ เหรอ
แล้วเธอรู้สึกยังไงการที่เด็กเด็กยักคิ้วหลิวตาเขาสวัสดีไหมคะคุณต้นอ้อหรืออะไร
แต่ ไม่ค่ะ
ฮะ
เขาไม่เลยเขาเดินแบบ อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาแล้วจะเดินไปที่ในที่ที่ทนายเขากำลังยืนตกลงกันอยู่ ศาลก็เลยบอกว่าเอาเด็กเข้าไปนั่ง
ขอโทษนะคะ
ก็คือพ่อแม่ไม่ได้ห้าม
ควบคุมตัวเองไม่ได้หรือว่าไม่รู้กาลเทศะหรืออะไรยังไงคะ
หนูว่าไม่รู้กาลเทศะมากกว่าค่ะ ซึ่งในห้องพิจารณาคดีอ่ะผู้ใหญ่ต้องควบคุมเด็กให้ได้ ไม่ใช่อยู่ดีๆลุกยกมือขึ้นมาในระหว่างที่ศาลท่านกำลังให้ตกลงกันในช่วงไกล่เกลี่ยอยู่ดีเด็กยกมือขึ้นแล้วก็เดินเดินเดินเข้าไปซึ่งเหมือนเขาจะขอพูดอะไรค่ะแต่ว่าศาลชี้ว่าไม่ได้ให้เอาเด็กเข้าไป
พฤติกรรมแบบนี้ทุกคนเห็นหมดใช่ไหมคะ
ในส่วนของ เห็นหมดเลยค่ะเห็นหมดเลยตั้งแต่เขานั่งตั้งแต่เขาเดินเข้ามาแล้วก็เขานั่งเขาก็ทำหน้าตาแบบ
เหรอคะ
กวนๆใส่อะอ้อก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของที่เอาแหละเขาอาจจะไม่รับการอบรมหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้เกลียดเด็กนะคะ
แต่เราว่าก็ควรก็ต้องสงสัยว่าทำไมถึงได้ขาดวุฒิภาวะ หรือว่าไม่รู้กาลเทศะหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณต้นอ้ออยู่หรือเปล่าคะเงียบ ต้นอ้อ ได้แล้วได้แล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ ต้นอ้อคะเดียนถามหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็
คุณต้นอ้อจะพูดอะไรเชิญค่ะ
อ๋อเมื่อกี้หนูจะบอกว่าก็คุณพ่อเขานี่หันมายิ้มหวานให้หนูมากยิ้มแบบเชื่อมจิตเชื่อมใจหนูจะตกใจเลยเมื่อวานนี้
เขา
สงสัยชอบ
คงชอบ เธอสวย
จริงเหรอ แต่กลุ่มแอดมินเขาก็มองหน้าหนูเลยนะหนูก็เฉยๆอะค่ะหนูก็
เห
นะ
มีมารยาทเนาะอยู่ในห้องนั้นแต่เราไม่ได้ทำพฤติกรรมไม่ดีค่ะต่างคนก็ต่างนั่งอยู่
รอคะ ค่ะ ค่ะ ต้นอ้อฉันถามอะไรเธอหน่อยสิลีลาของทนายความฝั่งกันโน้นน่ารักไหมคะ
ค่ะ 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 หนูพูดได้เหรอคะ
พูดเถอะไม่เป็นไรเราจะปิดเป็นความลับ
คือมัน ก็ไม่ให้ใครรู้นะหนูคุยกับอาจารย์สองคน
ได้พูดเลย
คือ พอมาเห็นทนายของพี่หนุ่มนี่คือแบบฮะนี่คือทนายกองทัพเทวดากับอีกคนนึงคือฮะคนละเวอร์เลยอะค่ะ
ทนายอาชีพมืออาชีพ
หน้านี่หมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ย
ของคนหนุ่มในมืออาชีพ
ใช่แล้วพี่หนุ่มทนายพี่หนุ่มนี่คือแบบโอ้โหเหมือนอยู่ในหนังอะค่ะ
ค่ะ
จี้จนฝั่งนั้นไปไม่เป็นอ่ะเขาไม่ได้คุยกันก่อนใช่ไหมเขาไม่ได้นัดแนะเขาไม่ได้ซ้อมกันก่อนที่จะเบิกความหรอ แล้วหนูนั่งไม่สักพักหนูออกไปก่อนเพราะหนูรู้สึกว่าโอ้โหไปอีกโลกแล้วอ่ะใน การที่เขาพูดอะไรออกมา
เหรอคะต้นอ้อคะเดียนได้ข่าวว่าในระหว่างการซักพยานการพูดการคุย
ใช่ค่ะ
ขาสั่นกันเลยเหรอใครสั่นคะ
น่าจะเป็นพยานปากแรกมั้งคะ
ใครอะ
แล้วก็น่าจะเป็นถ้ายืนก็น่าจะเป็น นักกฎหมายเขาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ยืนสั่น
มือสั่นขาสั่นเลยเหรอ
ประมาณนั้นหาเอกสารแทบจะไม่เจอค่ะ
ไม่สบายหรือว่าหนาวคะ
อากาศก็ไม่ได้เย็นนะคะอาจารย์ข้างใน
แอร์มันเย็น
แอร์เย็นเหรอคะ
อาจจะเย็นค่ะอาจจะเย็น
ค่ะเน้นถามหน่อยสิคะต้นอ้อคะ
ค่ะ
พยานสามปากอะค่ะที่สอบอะมีใครบ้างคะของฝั่งเราอะ
ฝั่งเขา
ฝั่งเขาใช่ไหมคะ
ค่ะฝั่งเขาค่ะ
ฝั่งเขาสามปากมีใครบ้างคะ
คือเมื่อวานที่เห็นเนี่ยมีหมอคเนศก่อนเลย คุณหมอท่านหนึ่งคุณหมอท่านหนึ่งแต่อีกสองท่านนี้อ้อยังไม่ทราบค่ะว่าเป็นใคร
เธออยู่ตอนที่เขาสอบคุณหมอไหมคะ
อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะแล้วหนูก็ออกมาคุยงานข้างนอก
แล้วทำไมเขาต้องเอาหมอไปสอบล่ะ
ก็เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ
เหรอ
มีวุฒิภาวะมีหน้าที่การงานที่ดี กำลังจะทำให้เห็นว่าเนี่ยเขาขนาดเป็นถึงหมอนะเขายังรู้สึกเชื่อหรืออะไรเรื่องนี้หรือเปล่า
ทำไมเรื่องนี้มันคาราคาซังนานจังมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือหนับหนุนหรือ backup หรืออะไรไหมความจริงเรื่องมันเล็กนิดเดียวมันควรจบไปนานแล้วนะ
ครับ ครับ
ทำไมนาน
ผมว่าแบ็กไม่มีหรอกครับอาจารย์ไม่มีใครอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นอันนี้ความคิดผมนะครับแต่ปัญหาก็คือว่ามันมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ปัญหาเรื่องการปฏิบัติเนื่องจากว่าในประเทศไทยมีแผนแม่บทคือกฎหมายรัฐธรรมนูญในการที่จะปกป้องพุทธแต่ไม่มีกฎหมายลูกบวกกับพรบสงฆ์เองเนี่ย45 มาตราเนี่ยไม่มีกฎหมายที่เป็นบทลงโทษในการที่จะลงโทษคนที่บิดเบือนหรือนำการคำสอนมาบิดเบือนเป็นวิธีการปฏิบัติพอมีความไม่ชัดเจนอย่างนี้นำไปสู่การปัญหาว่าเนี่ยแล้วใครจะมีหน้าที่รับผิดชอบกลายเป็นว่าในพรบสงฆ์นี้มีแค่มาตราเดียวที่มีหน้าที่ปกป้องก็คือมาตรา 15 ตีวงเล็บ 4 ที่บอกว่ามหาเถรสมาคมมีหน้าที่ปกป้องพระธรรมวินัยแต่ไม่ได้บอกวิธีการปฏิบัติบวกกับสำนักพุทธเองก็มีแค่กฎกระทรวงในการดูแลหน้าที่สนองงานคณะสงฆ์แต่ไม่มีภารกิจโดยตรงในการที่จะดำเนินมาตรการอย่างไรเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นต้องให้คณะสงฆ์ดำเนินการขยับก่อนนี่ท่านก็ขยับแล้วแต่พอขยับปั๊บสำนักพุทธรับเรื่องมาก็ยังมีความช้าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตครับอาจารย์ผมมองว่ามีเรื่องนี้ดีครับคือทุกองคาพยพของ
ค่ะ จะได้เป็นงานกันซะให้หมด
จะได้เป็นงานถูกต้องครับจะได้แก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายทุกฉบับที่มีช่องว่างครับผม
นะคะ ค่ะเรียนถามคุณพี่ทนายหน่อยสิคะถัดจากนี้ไปจะมีเรื่องอะไรเด็ดๆใหญ่โตเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตอีกไหมคะเรียนจะตั้งตัวรับไม่งั้นเดี๋ยวอยู่ๆเรียนหมายศาลมาค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยครับ
ค่ะ
ผมว่าเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาส ที่ดี นะครับเนื่องจากว่า จากเรื่องของเชื่อมจิตนี่เราต้องขอบคุณเชื่อมจิตนะ
ค่ะ
ที่ทำให้
เว้ยไปขอบคุณเขา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทำให้
เกิดบทเรียน
พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศ หันมาสนใจเรื่องพระไตรปิฎก
ตื่นตัวกันหมด
ตื่นตัวกัน
ครับอาจารย์ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ใช่ เขาคงไม่รู้
และที่สำคัญเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ว่ามหาเถรสมาคมก็ตื่นตัวสำนักพุทธก็ตื่นตัว
ค่ะ
ครับ
จนมีคำสั่งที่ 424/67 ต่อไปเนี่ยจะเป็นการก้าวไปถึงองค์กรหนึ่งที่ออกมามีสภาพบังคับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวมูลที่เนี่ยจะเป็นคนเสนอให้มหาเถรสมาคมยกร่าง
เรายกร่าง ครับ
ในการเพิ่มเติมองค์กรที่จะมาบังคับว่า พระภิกษุสงฆ์ ฆราวาสคนไหนที่สอนบิดเบือนเหมือนกับที่ พุทธ สำนักพุทธธรรม
ค่ะ
ที่มินบุรี สอนแบบนี้เนี่ยจะมีมาตรการลงโทษอย่างไร
ทั้งสองท่านมั่นใจไหมคะว่าตามที่มีหมอดงหมอดูเขาดูกันเฟี้ยงไพ่กันมานะคะตุลานี้ปิดจ็อบใสสะอาด พื้นของพุทธศาสนาขาวบริสุทธิ์คิดไหมคะ
มั่นใจครับคืออย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยนะครับ ได้มีการ รวบรวมพยานหลักฐาน ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
และอีกนิดเดียวนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า ไม่น่าจะเกินอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละครับเราจะมีข่าวดีแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยเราจะได้เห็นภาพที่บุคคลเหล่านี้เนี่ยต้องมาที่ปอท.
ค่ะ ค่ะ
ต้องขึ้นศาล
ค่ะ
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นคนติดคุก